ครับวันนี้เราขี่รถผ่านมาเจอผู้ใหญ่หมานกำลังทำงานอยู่นะครับกำลังอืมอ๋อสวัสดีนะครับสวัสดี ท่านผู้ใหญ่หมานก็ติดป้าย ติดป้ายงานฉลองพระอุโบสถ ผูกพัทพัทธสีมาเนาะ ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดสว่างบ้านโนนสะเดาของเรานะครับ ตำบลหนองเทพโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกแปด ถึงวันที่ สอง มีนาคม หกแปด นะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับก็มี ศิลปินมากมายนะครับผม แล้วก็อะไรนะชาญเล้า
ร้านเล้าบันเทิงศิลป์
นะครับชาญเล้าบันเทิงศิลป์แล้วก็มีอีก หลายๆหลายๆนักร้องนะครับผม พิธีตัดหวายลูกนิมิต ก็มาพอดีมาเจอนะครับมาเจอท่านผู้ใหญ่หมานก็พาลูกบ้านมานะครับผม ถึงตึงๆนะครับเดี๋ยวลมพัดขาดอีก
ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยเด้อครับเด้อ
ครับผม แผนกให้กำลังใจก็มากันเยอะๆครับผมแผนกให้กำลังใจ เออ แผนกให้กำลังใจมากันเยอะแยะเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม บ๊ายบาย
โอเคครับผมครับ